สวัสดีจ้า ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พาขับป่าโคกอีกแล้วครับ มื้อนี้พามารู้จัก ขิงป่าครับ หรือว่า ไพลป่าครับ กินได้นะครับ เบื้องดอกของเขาครับสวยๆครับ ขิงป่านะครับ อ่า มีลักษณะดอกสวยงามครับ สีเหลืองไข่สวยงามครับ ลักษณะดอกของเขาครับ ขิงป่าครับ หรือว่าไพลป่านะครับ กินได้พร้อมครับ หรือว่าขิงผู้ ขิงแข้งครับ หลายพื้นที่เรียกว่าแตกต่างกันครับ ใบลักษณะเหมือนขิงเลยครับ บางพื้นที่ก็เรียก ไพลป่าครับ กำลังออกดอกสวยงามครับ สีเหลืองไข่งามครับ เป็นสมุนไพร เป็นผักพื้นบ้านครับ กินได้พร้อมครับ ใส่ดอกของเขานี่ครับ นำไปลวกจิ้มน้ำพริกครับ กินกับลาบกับก้อยได้ครับ สวยๆครับ ดอกของเขาครับ เวลาแก่จัดครับ เป็นสีแดงนะครับ สีแดงจัดพร้อมครับ จะสีแตกต่างกับ จะสีแตกต่างกับสีเหลืองปัจจุบันครับ จะเป็นสีแดง จัดเลยครับ เวลาแก่ครับเหมาะ เหมาะสำหรับเป็นไม้กระแจกันนะครับ ขิงป่าครับ หรือว่าขิง หรือว่าไพลป่าครับ ดอกของเขาครับ สีเหลืองสวยงามครับ ลักษณะใบลำต้นของเขาครับก็เหมือนขิงครับ เหมือนไพลครับ บางพื้นที่ก็เรียกไพลป่านะครับ เป็นสมุนไพรแก่ท้องอืดท้องเฟ้อครับ เป็นดอกไม้ป่าครับ เป็นผักพื้นบ้านครับ ที่เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก กินกับลาบกับก้อยได้ครับ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ประดับครับ สวยๆครับ ลักษณะลำต้นของเขาครับ สีเขียวนวลครับ สูงประมาณหนึ่งเมตรครับ สวยงามครับ กำลังขึ้นมาครับดอกนี้ครับ ขิงแข้งครับหรือว่าไพลป่าครับ สรรพคุณของเขาก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับช่วยขับลมในลำไส้ครับ เป็นผักป่าที่กินได้นะครับ เขามีซอการดอกยาวครับ ตามโคนใหม่ครับ การออกดอกสวยงามครับ สีเหลืองไข่สวยงามครับ เวลาเขาแก่ตัวกับสีกลับกันเลยครับ เป็นสีแดงจัดเลยครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้กระถางครับ ไม่แจกันนะครับ ดอกสวยงามครับ เป็นสรรพคุณแก่ท้องอืดท้องเฟ้อครับ ช่วยขับลมในลำไส้ครับ เป็นผักพื้นบ้านอิสานครับ นำมาลวก กินจิ้มน้ำพริกครับ เจอมากในป่าโคกครับ ดอกเหลืองสวยงามครับ สวยงามครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ